ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับช่องพิมพา ชาแนลนะครับ พาพี่น้องชมนะครับ ขมิ้นขาวปัดตลอดรากหญ้าคาล่ะครับ ครับ ก็สำหรับผมได้ลงคลิปไปนะครับ ก็มีลูกค้าเพิ่นสั่งเข้ามาเนาะครับเนาะ ต้องการไปทำพันธุ์นะครับ ทางช่องพิมพา ชาแนลนะครับ ก็จัดส่งให้นะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ทางช่องพิมพา ชาแนลก็ถ่ายทำให้พี่น้องชมลักษณะของต้นว่านขมิ้นขาวปัดตลอดรากหญ้าคาล่ะครับ ก็สำหรับหัวนะครับเนาะ ก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะครับเนาะ ถ่ายหัวให้พี่น้องชมนะครับเนาะ ถ้าปัดตลอดรากหญ้าคานะครับ หัวก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ทางช่องพิมพา ชาแนลนะครับ ก็ถ่ายทำให้พี่น้องชมลักษณะของต้นว่านและหัวว่านปัดตลอดรากหญ้าคาให้พี่น้องชมเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ